ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน map เอาตัวรอดจุดจบของ Roblox กันครับ Survive the End of Classic Roblox ครับ โอเคนะครับให้คุณมา
อ่า อะไรเนี่ย ปากกั้วเหรอ
ไม่ใช่ปากัวครับ ให้คุณกดปุ่มนี้ครับ ปุ่มดำที่อยู่ตรงผมครับ เข้าไปข้างในเลย
อึ๊บอุ๊บ โอ้
คุณกำลังฟังข่าวจากกลุ่มอเมส ตอนนี้เราอยู่หอเสาหอวิทยุอยู่ครับ
อ๋อ
อเม็กซอนซิตี้โดน 8.6 แผ่นดินไหว
เดี๋ยว8.6นี่คือเราไม่รอดแน่
อามูซิตี้โดน 9.1 แผ่นดินไหว
อ่ะแล้วเมืองเราคือเมืองอะไรครับ
เมืองเราคืออเมสแมนซิตี้ ประเทศเรามีเมืองอเม็กซอน อามูส และอเมสแมนซิตี้
ประเทศอะไรเนี่ย
ไม่รู้
<laughs> แล้วเราจะทำยังไงกันดีคน มันยุค
ตอนนี้
ปฏิวัติอุตสาหกรรมแล้วป่ะ
กำลังมี พายุฟ้าผ่า ตรง
ทำไงช่วยผมที
ตะวันออกของเมือง
เนอะไม่เห็นมีอะไร พาผมไปทีผมควรจะไปไหน
คุณควรจะยืนตรงนี้ครับ เพราะว่ามันมีฟ้าผ่าครับ
เอาเหรอเข้าไปในอาคารไม่ได้เหรอครับ
ไม่ได้ครับแบบนี้มันสร้างไม่เหมือนกันครับ
อ๋อ
ให้คุณดู ท่าเต้นผม มีทอร์นาโดมาจาก สนามบิน
อืม อะไรเนี่ย พระพาเหรอ
มีไฟ ไหม้เพราะว่าฟ้าผ่า
ที่ไหนอะ
ป่าครับ ให้คุณดูผมนะครับ
ครับ คุณเป็นไร ทำไมต้องดีใจ
ท่าเต้นครับ
ดีใจเหรอ
ไม่ใช่ดีใจครับ เต้นหรอ
<laughs> อ๋อ นึกว่าโลกมีภัยพิบัติแล้วเต้นต้องเต้น เออ ตึกอะไรเนี่ยใหญ่มากเลยครับ มีโรงงานอุตสาหกรรมทำภาวะโลกร้อนด้วย แสดงว่าโลกแปรปรวนเพราะว่าโรงงานเยอะหรือเปล่า
มั้งครับ
โธ่ ไปไหนดี
ให้คุณรอตรงนี้ครับ เพราะว่า ผมไม่คิดว่ามันจะ หยุดเร็วๆนี้นะครับ
คุณดูข่าวจากตรงไหนเนี่ย
ข้างบนครับ แต่
เข้าไปได้ไหมประตูนี้
อย่าเพิ่งออกไปครับเดี๋ยวโดนฟ้าผ่าครับ
อันนี้เข้าได้เหรอ อะไร ผมควรจะเชื่อคุณ
อันนี้เข้าไม่ได้ครับ
อะไร แอบ สามเหลี่ยมแห่งชีวิต
ข้อมูลอัปเดตเหรอครับ
<laughs> ไม่ค่อยจะได้ผล
สามารถวิ่งได้ด้วยครับ กดปุ่มรันเพื่อวิ่งครับ
รัน วิ่งเร็วมาก วิ่งไปข้างนอกได้ไหมครับ
ผมไม่อยากให้คุณตายครับ ไม่อยากให้คุณโดนฟ้าผ่าครับ ให้อยู่ตรงนี้นี่แหละครับ
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
ตึกไม่สามารถเข้าไปได้ครับ
โอ้ เกิดอะไรขึ้นอีกเนี่ย ไฟไหม้ป่า อะไรอีก
ไฟไหม้มอดแล้ว ให้คนออกมาจากตึกได้ครับ
เย้ วิ่งเร็วมาก
ไฟเริ่มหยุดแล้วนะครับ
ครับ อะไรจานบินเหรอ
มี UFO มี
อะไรอ่ะ
UFO ที่หมู่บ้าน
โอ้ย น่ากลัว เราไปดูได้ไหมครับ
ผมไม่อยากให้คุณโดนดูดตายครับ
เอ้า นี่อะไรเนี่ย
นาฬิกา น้ำพุนาฬิกา
โอ้ บ่าย 2 โมง แบบนี้สร้างขึ้นเมื่อปีอะไรครับ
2008 ครับ
อ๋อ
2 ปีหลังจาก Roblox ให้คนเล่นสาธารณะครับ
อันนี้เป็นแมปดั้งเดิมหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ มีแผ่นดินไหวที่เมืองนี้
อืม
แผ่นดินไหวมัน
ทำไมครับ
ตรงจุดกลางมันยาว1ไมล์
อ๋อ
มันกำลังเกิดหลุมลาวาตรง
จริงเหรอ
เมืองตรงจุดเหนือ ให้หาที่จุดปลอดภัย
ไปไหนครับ พาผมไปที
ตรงนี้ก็ได้มั้งครับ มันเป็นที่โล่งครับ
ฮะ ลาวาแล้วอยู่ที่โลกเนี่ยนะ เราไม่ขึ้นที่สูงแล้วครับ
ตรงจุดลาวา หลุมลาวาเนี่ยมันอยู่ตรงอเมสมีเดียยุ่ง ตรงจุดลาวามันอยู่ตรงจุดใต้ของเมืองครับ
อ่า
โอเคทุกคน
หือ
แอมโซเนียนกำลังจะส่งเครื่องบินมา คุณเปลี่ย
เอ๊ะ
นสถานีวิทยุ
ผมไม่ได้เปลี่ยนเลย
ตามผมมาครับ
ไปเลย
เดี๋ยวกำลังจะไปสนามบินกันนะครับ
เร็ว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 จะรอดไหมเนี่ย แบบนี้ใช้เวลาทั้งหมดกี่นาทีครับ
16ครับ
โอ้
มันเหมือนกับว่านูบิกเกมกำลังจะขโมย Robux จุดจบมันใกล้แล้ว คุณเปลี่ยนวิทยุอีกแล้ว คุณจูนวิทยุอีกแล้ว
อ๋อ map นี้คือเป็น map ที่เป็น แบบภัยพิบัติแรกเลยหรือเปล่าครับ
F ใช่ครับ
อ่ะ
FM เวลานี้จุดจบของโลก
เออเออ
โลกแตกจะใกล้แล้วคุณหัวเราะ
<laughs> อ่ะ
จะมีอุกกาบาตจะชน
ไม่ อะไรเนี่ย Y2K
ให้แอบที่นี่ครับ
นี่นะ
จะมีอุกกาบาตชน เห็นไหม
โอ้
มีอุกกาบาตชนแล้วแค่อุกกาบาตเดียว
โอ้ย มันมีอะไร Y2K เกี่ยวอะไรด้วยครับเนี่ย
ไม่รู้ครับ
Y2K คือยุค
สวัสดีทุกคน
อ่า
นี่คือบ๊อบโรเบิร์ต FM
อ่าฮะ ทำไมชื่อคุณอ่าฮะ
ตอนนี้วิวดีมากจากแอมเมลเทนแมน
อ่า อยากดูอุกกาบาตได้ไหมครับ
ฉันสามารถเห็นทุกอย่างล่วงมาจากตรงนี้นะม
อ๋อั
นแย่มากเลย
อ๋อ
มีตึกสองชั้น ปลิวบนท้องฟ้าเต็มไปหมด
จริงเหรอ
ไม่รู้ครับ
เออ
โอ้ my god มีคนมาด้วยครับ โอ้ my god มันแรงมากเลย
อ่า
มีแขกรับเชิญมาด้วยครับ ให้คุณเดินตามผมครับ
ครับ
เนี่ยครับ นี่ครับ
จริงปะเนี่ยใครอ่ะเฮ้ย
เขาออกครับ
เอ้ยเอ้า
เขาออก
แล้วกันนี่คนจริงหรือ NPC ครับ
ทุกคนคนจริงครับ ทุกคน
เอาเหรอ
มันมีหลุมที่เมืองแล้ว
อ่า
มีหลุมโดนอเมสมีเดียแล้ว
อ้าว
ดีนะที่เราหนีออกมาก่อน
เชื่อดีไหม เดี๋ยวนะเมื่อกี้ก็บอก Y2K ถ้าเด็กไม่รู้จัก Y2K Y2K คืออะไรครับ
โลกแตก คนคิดว่าโลกแตกในปี 2000 ครับ
<laughs>
ทุกคน ฉันดีใจมากที่ไม่ได้อยู่ข้างล่างภูเขานะครับ
อืม ทำไงดี
แล้วถ้าโรงงานนิวเคลียร์ตกลงไปในลาวาล่ะ
แต่ โอ้
ตกลงไปแล้ว ไม
เฮ้ย
่ โรงงานนิวเคลียร์ระเบิด
ทำไมอ่ะ แล้วทำไมมันเปลี่ยนเป็นสีเขียว
มันเพราะว่ากัมมันตภาพรังสีครับ
ไม่
โอ้ my god มันแรงมากเลย
โอ้โอ้ โอ้
พุทราแดดกลายเป็นซอมบี้เป็นคนแรก
เอาพ่อเป็นซอมบี้เหรอ
ที่กลายเป็นซอมบี้
แล้วทำไงอ่ะ แหม แหม ผมจะกินคุณ
<laughs>
คุณอยู่ไหนเนี่ย ผมจะกินตับ ผมจะกินปอดไปไหนนะ
ไม่ ทำไมดีแอมเมลเทนเป็นภูเขาไฟเหรอ ฉันกำลังจะตาย
เออ
ผมเกมค้างครับ
ผมก็ค้าง <laughs> อุ้ย เป็นสีแดงทำไมอ่ะ อะไรเหรอ
แล้วก็เจอกันทีหลังแล้วกัน บ๊อบ FM เจ๋งมากทุกคน
เออ แล้วคุณไปไหนอ่ะ
ลาวา
ลาวา
หยุด การไหลลาวาหยุด
อืม อ่าฮ่าฮ่า อันนี้แดงๆนี่คือลาวาเหรอครับ
ไม่รู้ครับ
อ้าว <laughs> สปีด32อะไรอ่ะ คุณยังอยู่เหรอ
ใช่ครับ แต่จริงๆผมออกไปแล้วครับ
เอา แล้วเราควรจะทำยังไงดี เข้าใหม่ไหม
ติดบั๊คครับ
ออกไหม ออกเข้าใหม่
เดี๋ยวเริ่มเซิร์ฟใหม่ครับ เอาเซิร์ฟนี้
stop ก่อนไหม
แล้วกันครับ ไม่ต้อง stop ครับ
อ่ะ
เดี๋ยวนานครับ
เอา <laughs> วิ่งเร็วๆ ซอมบี้บุกเมือง ไม่มีอะไรให้กินเลย ฮะ
รถบัส โอเคนะครับ เราติดเชื้อซอมบี้ครับ
แล้วกัน
เกมหายค้างแล้วครับ
เย่ ทำไงต่อ
ให้ไปที่ airport สนามบิน
Sweep go to ไม่เห็นไปเลย ว้าว มาแล้ว อุ๊ย
โอเคนะครับ
อะไรเนี่ย ทำไมมันออกเป็นสีแดงๆ ไปทางไหนช่วยด้วย เกิด
ตอนนี้เราจะต้องวิ่ง รีบวิ่งครับ
นี่วะ รอด้วย แล้วคุณอยู่ไหนอะ
ผมขึ้นรถบัสครับแต่
ไปด้วย
ขึ้นไม่ได้ครับ
เอ้าทำไมคุณปะถอย
ขับไม่ได้ครับ
อ้าว
มัน
จะได้ไหม
เราไม่มีใบขับขี่ครับ
อ้าว
ลาวากำลังไหลมา
ผมกำลังตื่นเต้น
ลาวาเริ่มแข็งกลายเป็นออบซิเดียน ตอนนี้มันฝนกรด
ไปไหนดี
เพราะว่า โรงงานนิวเคลียร์ เข้ามาในนี้ครับ
มันคืออะไรครับ
กรดเนี่ย ฝนกรดจะระเบิดถ้ามันโดน สิ่งของ
อืม โอ้ อะไรเนี่ย
ทำลายทุกคนที่ติดเชื้อซอมบี้
เย่ เรารอด เย่
สวัสดีทุกคน เครื่องบินกำลังจะ มาที่เมืองแล้ว
เย่
ระดับน้ำเริ่มค่อยๆสูงขึ้น
เดี๋ยวนะคุณ เอ๊ะ เมื่อกี้คุณหรือใครกระโดด
ผม
อ๋อ ไม่ทำไงต่อครับ รอต่อไปเหรอ
ครับ <laughs>
อืม อะไรเนี่ย
เครื่องบินได้ลงจอดแล้ว มันจะมาที่เกต 1เครื่องบินมาที่เกต1แล้ว
อืม
ให้ตามผมมาครับเร็ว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 กดเดี๋ยวก่อนมันไป
โอเคโอเคครับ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 
ขอไปครับ เร็ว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 เครื่องบินได้อพยพแล้ว
รอด้วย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  ไหนเครื่องบินครับ
นี่ครับ นี่คือเครื่องบิน
โอ้โห เท่สุด
ปีนไปเลยครับ เข้าประตูครับ
ๆเข้าตรงไหนอะ
ตรงนี้ครับ
ว้าว
สำหรับความปลอดภัยในเครื่องบิน ให้อยู่ในเครื่องบิน แม้ว่าเราจะยังไม่บินก็ตาม
เฮ้อ แล้วไงต่อครับ ไม่มีที่นั่งเหรอครับ
ไม่มีที่นั่งครับ
โว้
ห้ามออกจากเครื่องบินนะครับ อยู่ในเครื่องบิน
ออกดีกว่า
ถ้าคุณออกเนี่ย คุณอาจจะตายได้นะครับ
ไม
อยากออกเอาจริงใช่ไหมครับ
่ ไม่ เครื่องบินจะไปแล้ว นับถอยหลัง
20 20 19 18 17 16 15 14 13 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1
เอ๊ะ เอ๊ะ อะไรอะ ได้รางวัลด้วย
ได้มาที่เมืองอพยพมาที่อีกเมืองหนึ่งแล้วครับ ให้มาตรงนี้ครับ
มีอะไรครับ
ให้กด ให้เหยียบที่ตรงจุดสปอนครับ ตรงจุดสปอนครับ
มีอะไรครับ
ให้กดที่ล็อบบี้ครับ ปุ่มนี้ครับ
ไหนครับ
ปุ่มอีกปุ่มหนึ่งครับ เร็วเลยครับ
กดยังไงกดสิ ทำไมกด อ๋อ ไปเหยียบใช่ไหมครับ
ใช่ครับ โอเคครับ ผมจะพาคุณไปที่ไหน สักที่หนึ่งสึนามิ
อะ ไหน โอ้ย ทำไมตายอ่ะ
สึนามิ
ตายแล้วทำไงอ่ะ ไปไหนต่อครับ ไปไหนต่อครับ
มีแค่นี้ครับ
อะ อะไรอ่ะ
นี่คืออีกเมืองหนึ่งครับ
ครับ
โอเคครับ ผมมาแล้วครับ ดูผมครับ
อืม
เราอพยพมาอีกเมืองหนึ่งแล้วครับ
ชื่อเมืองอะไรครับ
อเมกซันซิตี้ครับ
ครับ
ตามผมมาครับ
ครับ อะไรอ่ะ เหมือนชื่อคุณเปลี่ยนอะไรแวบๆอะไรเนี่ย
ผมไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยครับ
แปลกใจ ทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้ครับ มันคืออะไรครับ
เหมือนเป็น ยานหรือรถ
ยานอะไรสักอย่างมั้งครับ
ครับ
ผมจะมี
ยานที่ฮะ ขับได้ไหมครับ
เดี๋ยวลองขับครับ
ไปเลย
มันไม่ทำงานครับ
เออ สถานการณ์ตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
Amazement City หายไปแล้วครับ
อ้าว
น้ำท่วมแล้วครับ
อะไรเนี่ยแผ่นดินไหว
ไม่ต้องกังวลครับ อันนี้ข่าวจากอีกเมืองครับ ไม่ใช่เมืองนี้ครับ
โอเค ก็ยังชั่ว
ให้ตามผมมาครับ ผมจะมีอะไรบางอย่างให้
ครับ อะอะไรอะ
คุณดู
อะไรล่ะครับ
ตามผมมาครับ
ครับทำไมวิ่งไม่ได้แล้วครับ
ให้คุณอยู่ตรงนี้ครับ ห้ามขยับไปไหนครับ
ครับ มีอะไรครับ
ไม่มีอะไรครับ ให้คุณอยู่นิ่งๆครับ ห้ามขยับครับ
แปลกๆนะครับ
ครับ ไม่มีอะไรแปลกหรอกครับ
โอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยอ้าว ทำไมอ่ะตายเหรอ
ตกแมปครับ
ทำไมต่อครับ
มีแค่นี้ครับ
อะไรเกมหมดแล้วเหรอ
ใช่ครับ
โอ้จบเกมยังไงสรุปตอนจบ
เราอพยพ จากเมือง Amazement City ไป เมืองนี้ครับ
แล้วก็จบแล้ว
ใช่ครับ
กำลังสนุกเลย ขอบคุณนะครับ
ยินดีครับ
ไปไงต่อ
ก็คลิปนี้มีเพียงแค่นี้นะคะ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ เบยเบย
ขอผมรอแป๊บนึงครับสวัสดีครับ
เบยเบ ย สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย จะมีภาคต่อไหมครับเนี่ย
จะมีภาคต่อครับ แต่ไม่ใช่ของ Official ครับ
โอเคอยากเล่นมากครับ
ครับ